Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอิ๋มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูอิ๋มก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ verb นั่นเองนะคะ verb ก็คือคำกริยานะคะ ที่เด็กๆจะต้องเราจะต้องใช้อยู่บ่อยๆนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคำแรกนะคะ G I V E อ่านว่าไงคะคำนี้ give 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 คืออะไรคะ give ก็คือให้นั่นเองนะคะ เช่นให้ของขวัญอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคคำต่อไป L I S T E N อ่านไหมคะอ่านว่าไงเอ่ย listen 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 ก็แปลว่าฟังนะคะ แปลว่าฟังเนาะคำต่อไป O P E N คำนี้เด็กๆน่าจะได้นะคะ เพราะว่าเราพบเจอบ่อยนะคะ สมมุติเราไปร้านอาหารหรือไปสถานที่ต่างๆนะคะ เขาก็จะเขียนไว้นะคะ อ่านไหมคะเด็กๆ open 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 ก็คือเปิดนั่นเองนะคะ เช่นเปิดประตูนี่แหละนะคะ open the door นะคะ โอเคคำต่อไปอ่าเป็นคำตรงข้ามกับ open นะคะ C L O S E อะไรคะ คำนี้ก็เจอตลอดเลย close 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 คืออะไร close ก็คือปิดนะคะ close the door please นะคะ กรุณาปิดประตูให้หน่อยนะคะ ประมาณนี้นะ โอเคคำต่อไปนะคะอ่า sorry นะ กรรไกรมาก่อนไม่เป็นไรนะ <laughs> กรรไกรนะคะอ่ากรรไกรอันนี้ไม่ใช่กรรไกรนะไม่ C U T อ่านว่าไงคะ cut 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 คือตัดนะคะ cut คือตัดนะ โอเคคำต่อไปนะคะ T A L K อ่านว่าไงคะอ่าเด็กๆชอบ talk talk and talk talk นะ talk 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 ก็คือคุยนะคะ คุยนะคะ โอเค ชอบคุยไหมชอบคุยนะ แต่อย่าคุยเวลาสอนนะคะเอ้ยเวลาเรียนเนาะ คุยได้เวลาคุณครูถามนะคะ ใช่ไหม S I N G S I N G อะไรคะ คุณครูอิ๋มก็ชอบนะ อันนี้นะ <laughs> sing sing นะคะ sing sing N G เป็นงองูไงนะคะ sing ก็คือร้องนะคะ sing a song นะคะ sing a song นะ โอเค love sing a song มาก ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ sing a song เท่าไหร่เลยนะ S I T S I T sit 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 แปลว่าอะไรคะ sit แปลว่า นั่งนะคะ down แปลว่า ลงนะคะ ถ้า sit down ก็นั่งลงนั่นเองนะคะ โอเคคำต่อไป C R Y อะไรคะ อืมอะไรคะ cry นะคะ cry ก็คือร้องไห้นั่นเองนะคะ ร้องห่มร้องไห้เลยนะคะ อ่า โอเค อ่ะคำนี้นะคะ ภาพมาก่อนเนาะ ไม่เป็นไรนะ P L A Y เฉลยก่อนเลย P L A Y คืออะไรคะ play นะคะ play ก็แปลว่าเล่นนั่นเองนะคะ เช่น play football นะคะ เล่นฟุตบอลนะ โอเค W A S H W A S H อะไรคะ wash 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 คือล้างนะคะ เช่น wash my hand นะคะ wash your hand นะคะ ช่วงนี้ยิ่งต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆเลยนะ โอเค คำต่อไป W A L K อ่านว่าไงคะ walk walk and run walk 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 คือเดินนั่นเองนะคะ ออกกำลังกายด้วยการเดินหรือวิ่งก็ได้นะคะ อ่า โอเค หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้คุณครูอิ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อให้คุณครูอิ๋มทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ see you bye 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 bye.